สอนเปลี่ยนไอคอน widget น่าใช้เปลี่ยนกันทั้งวัน หนึ่ง. เตรียมรูปที่เราต้องการ หรือโหลดผ่านลิงก์ด้านบนนี้ สอง. ไปที่แอปคำสั่งลัด และกดบวกขวาบน สาม. กดที่เพิ่มการทำงาน เขียนสคริปต์ และค้นหาคำว่าเปิดแอป สี่. กดเลือกแอปที่คุณต้องการ เช่น Facebook ห้า. กดตั้งค่าที่จุด สาม จุดขวาบน แล้วเลือกเพิ่มไปยังหน้าจอโฮม หก. กดที่รูปด้านซ้าย แล้วเลือกรูปภาพ เลือกโลโก้ที่คุณต้องการ หรือไอคอนที่คุณเตรียมไว้ แล้วกดเลือก เจ็ด. กดเปลี่ยนชื่อคำสั่งลัดให้เป็นชื่อแอปพลิเคชันนั้นๆ แล้วกดเพิ่ม แปด. ใส่ชื่อคำสั่งลัดเผื่อไว้ใช้ในครั้งต่อไป กดเสร็จสิ้น เพียงเท่านี้คุณจะได้ไอคอนตามที่คุณต้องการ หรือคุณจะจัดหน้าให้สวยงามในรูปแบบนี้ ด้วยการดาวน์โหลดไอคอนอื่นๆ มาใส่กับแอปอื่นๆ ด้วยวิธีการแบบเดียวกันได้เลย ส่วนปฏิทิน นาฬิกา และการเดินตรงนี้ใช้โหลดแอป Widgetsmith มาใช้งาน เดี๋ยวไว้จะสอนใน session ถัดไป ฝากกดไลค์ Follow ไว้ด้วยนะคะ